นี่ก็คือรถ6ล้อนะครับ ผมเข้ามา ที่โรงงานนะอันนี้ตรงนี้มันจะเป็น ทาง45มันชัน มันขึ้นตรงๆไม่ได้ คือท้ายรถมันยาวมันจะถึงพื้นมันต้องขึ้นทะแยงนะ ผมจะใส่เกียร์หนึ่ง ผมเหยียบคลัตช์ไปแล้ว หนึ่งตามสัญลักษณ์ปึ๊บ ปึ๊บ จะไต่ขึ้นไปนู้น ผมจะเข้ามาจอดตรงเนี้ย เนี่ยกรอบเนี้ย โดยหันหน้ามาทางนี้ คือเอาท้ายรถไปโน่น ให้ขับขึ้นไป ทะแยงขึ้นไปนี้ด้วยเกียร์หนึ่ง คือเนี่ยไม่ให้มันโดนเนี่ย ผมก็จะมองที่กระจกนั่นแหละ พอเร่งขึ้นมานิดๆปึ๊บ ให้ล้อหลังมันไม่โดน ให้ตรงขอบฟุตบาท นี่ผมปึ๊บ ผมตีหัวรถมานี่เลย90 องศา คือมันจะถอยไปโน่นแหละไปเบียดโน่น นี่มุมมองปึ๊บ เกียร์ถอย ซ้ายสุดป๊าบ ตีดตีดละ นี่ก็ถอยละ มันจะเลี้ยงตาม มันจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะ กล้อง มันจะเป็นเส้นตรงนี้ มันเลี้ยงไปเลี้ยงไปปึ๊ด ข้างหลังเป็นกำแพงใช่ไหม เลี้ยงตรงไป ปึ๊บมันก็หักหมดเลย แล้วรถแม่งก็จะมาใกล้ๆเนี่ย ปึ๊บ ผมไปแล้วผมรู้จังหวะมันนะ ปึ๊บฮะมันตรงแล้ว ปึ๊บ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  ปาดผมจะถอยไปอีก เพื่อจะเลี้ยงให้รถมันตรงเข้าไปนะ ผมเล็งไว้แล้วผมต้องมาถึงเสาตัวนี้ ปึ๊บผมหยุดทันทีว่า ปึ๊บ ผมยัดสอง ผมจะเดินเข้าไปตรงนู้น ผมจะมองตรงนู้น ให้มันออกนอกเส้น ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ป้าบ ผมว่างเลยปึ๊บ นี่เบรกมือมันเป็นเหมือน คล้ายๆรถปิกอัพนะครับ แต่มันคันใหญ่นะครับ นั่นก็จะประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนึ่งคลิปนะครับ ไม่ได้ขับรถบรรทุกนานแล้วนะครับ คือ ไม่ได้ใช้รถบรรทุกแล้วก็ทิ้งมาเลยนะ แล้วค่อยอันนี้คลิปต่อไป ปิ้ว